ครับผมตอนนี้เนี่ยเราจอดรถกระบะนะฮะกับ The Youth Story หรือว่าพี่ยุทธนะฮะกับช่อง The Youth Story เดี๋ยวเราจะมาดูวิถีชีวิตของพี่น้องที่กำลังทำนากันอยู่นะฮะตอนนี้อากาศร้อนแล้ว จากตอนก่อนลงมาอากาศเย็นนะตอนนี้อากาศร้อนแล้ว
ร้อนมาก
ตรงเนี้ย มันจะลงมาจากม่อนตาแอะนะฮะมันจะเป็นทุ่งนาเวิ้งในหุบเขาน่าจะเป็นหลายพันหลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มันอากาศมันดี มัน slow life ได้แล้วก็ข้าวสีเหลืองทองอร่ามทั่วท้องทุ่งแล้วก็ชาวนากำลังดำนาไม่ใช่ดำนากำลังเกี่ยวข้าว
โอ้โห ตะขาบตะขาบขึ้นหมวกขึ้นตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
กำลัง ไหน
นี่
ตะขาบ
เออ
เฮ้ยเคลียร์พี่ออกพี่มันตะขาบเล็กนะฮะ
ไหน
ตะขาบเมื่อคืนนี้นอนกันใช่ไหม
เออ
มีตะขาบด้วยนะฮะเมื่อคืนเรานอนเต็นท์กันกับพี่ The Youth Story นะฮะนี่ The Youth Story พร้อมมากดูกันดูชุด
อย่าไปเหยียบเข้านะเลาะตามซอกนี่นะ
อันนี้ เราตามซอกอะพี่ รับจ้างเรื่องของเราเองอะ
ทำเองอะ
ทำเองเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับผม
เจ้า
ข้าวเจ้านะ โอ้ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
哎，他按呢看呢，阿爹我们那个老替你去有点弄呢。
บ้านนามนครับเป็นบ้านนามนหมู่บ้านนามน
บ้านนามน ตำบลอะไรพี่
ก็อยู่ในตำบลเมืองแหงนั่นแหละ
เมืองแหง
ครับอำเภอเวียงแหงก็อยู่ในเขตอำเภอเวียงแหงครับ
ที่นี่ยังเกี่ยวข้าวโดยใช้มือ
ใช่ครับยังลงแขกเอามือแบบแลกเปลี่ยนมือกันน่ะเอามือเขาเรียกเอามือกัน
เอามือกัน
ครับ
แล้วมานี่ แล้วถ้าบ้านไหนทำก็สลับกันไปเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ช่วยกันไปเรื่อยๆลงแขกอ่ะเอาง่ายๆคือลงแขกอ่ะ
ใช่ไหมไม่ คือไม่ได้เงินใช่ไหมเนี่ย
ครับ ไม่ได้เงิน
<laughs> ไม่ได้เงินใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> ช่วยกันเนาะ
แต่ก็อาจจะมีบ้างที่บางคนมารับจ้างเงี้ยอย่างผมบางวันก็ไปรับจ้างไม่มีนากับเขาเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็ไปรับจ้างก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันนะ
มีเหมือนกัน
โอ้นี่กี่ร้อยกี่พันไร่เนี่ยพี่น่าจะเป็นหมื่นๆไร่เนาะ
โอ้โห บอกไม่ถูกไงนะน่าจะเป็นพันๆไร่ละมั้งเนาะ มันยาวตามเลาะแม่น้ำลงไปอ่ะ
แม่น้ำอะไรพี่
แม่น้ำ
แม่เมาะไหม
อันนี้คือแม่น้ำแม่หาดนี่แหละแต่ว่ามันจะลงไปบรรจบแม่น้ำแตง
ครับ
แม่แตะอะไรไล่ไปถึงน่าจะไปบรรจบปิงอ่ะแม่น้ำปิงอ่ะ
แม่น้ำปิง
ครับ
มันมาจากที่เราไปเมื่อกี้น้ำตกเนาะ
ใช่ครับมาจากดอยดำนู่นเลย
ดอยดำ
ใช่ครับ
อ๋อ
บัวครับบัวครับแล้วเนี่ยโอ้ยน้ำมีบัวออกได้มา
기업이라 다녀. 기업이 라다녀.
บัว
เอาน้ำส้มก็จะเอา
อะไรข้างในนะครับผมอะไรครับผม
อันนี้เป็น
เป็น
คล้ายๆกับว่า
เอามาขายเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เอามาแจก
ช่วงพักอ่ะ
เอาช่วงพัก
เอาไปเลียเถอะ
ช่วงพัก
เอาไหมค่ะ
ประมาณ 10 โมงอ่ะจะหยุดกินนมขนมรอบนึง
ขอบคุณครับผม อ๋อเลี้ยงแขกนี่เหรอ
เลี้ยงแขกเลี้ยงแขกครับ
โอ้ไฮโซนะเนี่ย
ครับ เนี่ยก็คือเนี่ยกินขนมกันนี่จะพักแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนม
เลี้ยงข้าวฟรีขนมฟรี
ขอเอาแรงอย่างเดียวให้แรงอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ไปทุกบ้านก็เหมือนกันเขาจะสลับทำเปลี่ยนแบบนี้เหมือนกันครับก็
อ๋อ
บ้านใครก็เลี้ยงเหมือนกัน
เลี้ยงกาแฟด้วยไหม
ครับมีหมดเลย
อืม
กาแฟชา โดยเฉพาะชานี่คือเป็นชาแบบต้มอ่ะไม่ได้ซื้อแบบเป็นชงเหมือนกาแฟนะ
ครับผมเป็นต้ม
เป็นต้มหม้อกาแล้วก็ใส่ ชาแห้งลงไปอ่ะ
แล้วพี่ยุทธเคยมาลงแรงลงแข่งยังไหม
ไปเพิ่งไปเมื่อวาน <laughs> ไปแบบคล้ายๆรับจ้างนั่นแหละเพราะว่าไปช่วยคนหนึ่งในคนหนึ่งไม่มีเวลาก็เขาให้มาแทนเงี้ย
ไปรับจ้างหรือไง อ๋อ อืม
ก็เลยเขาให้เป็นเงิน
เราให้เป็นเงิน
ครับ
อ๋อก็จะหอบ
ใช่ครับ
กระบุงนี่ไปแจกเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นนาคนเดียวกันไหมครับตรงนู้นน่ะ ที่กำลังตีอยู่
ตลกว่าไอ อ๋อคนละเจ้า
คนละเจ้า
คนนี้เพิ่งอันนี้เกี่ยวแต่เจ้าโน้นตีละคนละเจ้า
อืม
กว่าจะได้ตีต้องตากไว้ 4-5 วันอ่ะ
ตากให้ตีให้มันแห้งก่อนใช่ไหมแต่ว่าฝนตกก็ตีไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ถ้าฝนตกนี่คือจบเลยต้องรอรอบใหม่ให้มันแห้งอีกอ่ะ
อืม <laughs>
เนี่ยชาวบ้านกลัวคือกลัวที่สุดว่าฝนจะตกนี่แหละ
ต้องรีบเกี่ยวเนาะ
แต่ต้องรีบเกี่ยวแล้วก็รีบตี
ยังไม่ใช้รถเลยนะเนี่ยยังไม่มีรถเกี่ยวข้าวเลยนะ
ไม่มีใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นนามันเป็นขั้นเนี่ยเนาะ
อ๋อมันไม่เป็นที่ราบเหมือนทาง
ใช่มันรถมันเข้าไม่ได้อ่ะเนี่ยก็ดูอันนี้ยังเป็นขั้นเนี่ยขนาดนี้ ครับ
เขาต้องใช้แรงงานมือคนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไปดูเขาตีข้าวกันไหม
อ่ะไป
ฟังเพลงด้วย <laughs> ฟังเพลงด้วยแล้วก็
5 ไร่ครับ
5 ไร่ใช่ไหม
โอ้กว้างเหมือนกันนะ
อันนี้มานี่จ้างหรือว่าแรงเอาแรงกันครับ
เอาแรงกัน
เอาแรงกัน ไม่มีจ้างใช่ไหมฮะ
แรง
พอเราทำก็จะผัดแรงกันไปอะเนาะ โอ้โหพ่อนี่ตีปุ๊บปุ๊บเก่งเลย สังเกตว่าจะไม่ใช้ตอกมัดข้าวเนาะ ฟาดเลยแล้วก็ได้ฟาง
ก่อนได้ใช้อยู่
ไม่ใช้ใช่ไหมพ่อ ขอตีเสร็จค่อยมัด
แบบทิ้งไว้อ่ะ
ทำแบบอยู่
ตีเสร็จก่อนแล้วค่อยมัด
เอาตีเสร็จก่อน
แต่ก็มีบางที่ที่แบบมัดก่อนค่อยตีก็มี
อ๋อ
แต่เจ้านี้เอาแบบตีก่อนแล้วค่อยมัด
ตีก่อนแล้วก็มัด
ครับ
ตีนี่เขาตีกี่ครั้งพี่
น่าจะ3-4 ครั้งนะมั้งไม่น่าเกินนี่แหละ
ให้เม็ดมันหมดอะเนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าคนตีแรงก็3 ครั้งก็จบแล้วมั้ง
สามต้องออกแรงด้วย
ครับ
ส่วนมากจะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ตีเนาะ
ครับ
ผู้หญิงจะน้อยหน่อย
ผู้หญิงก็มีบ้างครับ
ผู้หญิงจะมีบ้าง
ครับ
พอตีเสร็จเนี่ยตากไว้ไหมหรือเก็บใส่กระสอบเลย
ถ้ามีอ๋อข้าวเหรอ
ข้าว
ข้าวนี่คือถ้าเย็นนี้เสร็จใช่ไหมยังมีเวลาเก็บก็เก็บเลย
เก็บใส่กระสอบมา
แต่ถ้าไม่มีเวลาก็พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใส่กระสอบ
อ๋อไม่ต้องตากแล้วเนาะ
ครับ ไม่ตาก
ต้องตากกี่วันถึงมาตีอะพี่
ประมาณ3-4 วัน
3-4 วัน
เนาะเมียละปฏิลุยนี้แรนี้เนาะ ประมาณ3-4 วัน 4-5 วันเนี่ย
4-5 วัน
ครับ
แล้วก็ค่อยมาตีกัน
ตีกันครับนี่
ตีนี่ก็แรงกันนะเนาะ
ใช่ครับ
ตีนี่ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ขนข้าวมา
ใช่ครับ ก็คือ เขาเรียก ทำอู่ไว้เนาะทำอู่ไว้ที่หนึ่งเสร็จคนแบกคนไปกองรวมเข้าก็กองคนแบกก็มีอีกแผนกหนึ่งคนตีก็ตีอีกแผนกหนึ่งเนี่ย
ทำอู่ครับ อ๋อแยกกัน
ช่วยแยกกันครับ
แยกกันคนแบกคนมัดคนหอบ
ใช่
อ๋อ แล้วช่วงดำนานี่เอาแรงกันไหม
เหมือนกันเอาแรงเหมือนกัน
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่หว่านกล้าจนถึงนี่เลย
ใช่ ใช่ ใช่วานนี้อาจจะไม่ได้เอาแรงเท่าไหร่ถอนเริ่มได้แต่ถอนนี่แหละ
ครับผม
ถอนครับ
ถอนแล้วก็มาจนถึงการ
ครับ
ตี
ดำนาถอนเสร็จดำนา แล้วก็เกี่ยวแล้วก็ตี ครับ
โอ้ที่ยังเป็นแบบทำนาแบบอันนี้อยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีเครื่องจักรเลยไม่มีเครื่องตีไม่มีเครื่องอะไรเลย
<laughs>
ครับต้องขอบคุณ The Youth Story นะที่พามาดูเขาเรียกว่า วิธีนี้เป็นการเกษตรแบบปาณีตคือใช้แรงงานคนเป็นหลัก
ใช่ใช่
เนาะในการทำเกษตรตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยคือการหว่านกล้าจนเป็นเม็ดให้เราได้ไปสีแล้วก็หุงกินนะฮะที่นี่จะเป็นปาณีตหมดเลยคือใช้แรงงานคนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็งานวิจัยเกษตรหลายๆงานบอกว่าถ้าเราใช้เขาเรียกว่าเกษตรแบบปาณีตคือการดำผลผลิตที่ได้เนี่ยต่อไร่จะมากกว่าใช้การหว่าน
ใช่ครับ ใช่ได้มาก
ใช่ไหม
ครับ
มากกว่าการหว่านนะถ้าสายนักวิชาการเกษตรเขาจะรู้ว่าการปักดำอย่างเงี้ยผลผลิตจะดีกว่าหว่านเพราะมันดูแลง่ายนะครับแล้วก็ยิ่งมาตีอย่างงี้ใช้แรงคนตี <laughs> ยังเห็นอยู่เลยไม่น่าเชื่อที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ยังเห็นวิถีชีวิตแบบการเกษตรแบบเดิมๆอยู่เลยยังไม่ได้ทิ้งไปนะครับผม
ครับ เม็ดเม็ดข้าวเนี่ยมันจะเหมือนเม็ดข้าวญี่ปุ่นนะมันไม่ใช่เหมือนข้าวหอมมะลินะมันจะเป็นเม็ดใหญ่นะ
อ๋อจริงเหรอ เม็ดใหญ่ฮะ
ใช่ครับแต่มันจะนุ่ม
เป็นข้าวเจ้าใช่ไหม
ข้าวเจ้า แต่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
เป็นข้าวเจ้าแต่พันธุ์อีกพันหนึ่ง
เออ ใช่
ครับ
ที่เนี่ยก็จะนิยมปลูกพันธุ์นี้
เป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าพันธุ์
น่าจะเป็นพันธุ์
กรมเกษตรมาส่งเสริมอ่ะ
เป็นพันธุ์พื้นเมืองอะฮะ ประพันธ์ไหนก็ไม่เลยคือในเรื่องกับเธอ รุ่นต่อรุ่นเนาะ เก็บไว้รุ่นต่อรุ่นพันธุ์พื้นเมือง มันจะเป็นเม็ด
เดี๋ยวดูเม็ดข้าวใกล้ๆนะครับดูเม็ดข้าว
เม็ดใหญ่นะ มันจะไม่ใช่เม็ด
มันจะเม็ดใหญ่ๆหน่อย
เนี่ย
นี่ครับพี่
มันจะไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะ
อ๋อ
เม็ดใหญ่เลยแหละ
นี่มันจะ
อืม
อวบๆหน่อยเนาะคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
แต่อาจจะไม่เหนียวนุ่มเท่าข้าวญี่ปุ่นแต่ก็นุ่มกว่าข้าวทั่วไปก็พอๆกับข้าวหอมมะลิแหละ
อ๋อ
นะครับ
มีเม็ดใหญ่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะ
ใช่ครับ
เป็นข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเจ้า
ที่นี่นิยมกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวพี่
ถ้าบ้านนามนกับบ้านแม่หาดอะนิยมกินข้าวเจ้าแต่ก็มีคนที่แบบแซมข้าวเหนียวบ้างอะไรเงี้ยสัก
ครับ ครับ
ล็อกสักล็อกสองล็อกเงี้ย
อืม
ครับแต่ส่วนมากกินข้าวเจ้าแต่ถ้าในคนพื้นเมืองคน ชาวไทยใหญ่จะกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นิยมข้าวเหนียว ครับ
แต่ว่าเราก็ปลูกทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ใช่ครับก็มีบางเจ้าที่แบบมีแซมข้าวเจ้าบ้างบางเจ้าก็ข้าวเหนียวบ้างบางเจ้าก็ข้าวเจ้าล้วน ครับ
แล้วอันนี้ขายเก็บไว้กินก่อนเหลือก็ขาย
เก็บไว้กินเฉยๆครับมีขายบ้าง เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ
อร่อยไหมกินข้าวดิบ
เดี๋ยวจะแกะเม็ดให้ดู
<laughs> ที่นี่กินข้าวเม่ากันไหม
ข้าวเม่าไม่ค่อยมี
ไม่นิยมเนาะ พอมีบุญข้าวใหม่อะไรบ้างไหมเนี่ย
ช่วงไม่ยุคนี้ไม่ค่อยมีเลยนะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
อืม
แต่เมื่อก่อนอ่ะ มีเนี่ยเม็ดข้าวมันจะอย่างเงี้ย
อ๋อดูหน่อยครับ
มันจะอวบๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ เออคล้ายๆ เขาก็จะแบ่งมาแบบนี้ แล้วเขาก็วางตรงนั้นเนาะ
ใช่
จากนั้นก็ตีใช่ไหม
อ่า กระจายเลยเนาะ อันเนี้ย น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่อพยพมาจากแม่ฮ่องสอนหรือว่ากลุ่มชายแดนน่ะ
อ๋อ
อพยพมาเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ที่คาดไว้นะ
อ่า
จากพม่าก็คงจะมาแม่ฮ่องสอน แล้วมาที่เวียงแหงเนี่ย
อืม ครับพี่ นี่กินก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่ The Youth Story นะครับผม คนที่มาก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวได้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเลยนะ
ใช่ หมู่บ้านแม่หาด
แม่หาดผมจำไม่ค่อยได้มีแม่หาดมีนามน
ครับหมู่บ้านแม่หาด ใช่ครับ
มีสองหมู่บ้าน
ถ้าเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงมีสามจริงๆแล้วมีสามแต่ฝั่งนี้มีสองจะมีในตัวอำเภออีกหมู่บ้านหนึ่ง
มีสอง มีสอง อ๋อ
ครับ
มีสองที่เป็นพี่น้องกะเหรี่ยงเนาะก็จะมีหมู่บ้านแม่หาดหมู่บ้านนามนแล้วก็ในตัวอำเภอ
ใช่ เออ
เวียงแหง
ครับ แม่แพมถ้าหมู่บ้านโน้น
บ้านแม่พรำ
ใช่ครับแม่หาดแม่แพมนามน
มาแม่หาดมาเที่ยวเวียงแหงก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนี่กำลังกินอยู่นะครับเมื่อกี้นะ พี่ยุทธต้อนรับดีมาก <laughs> บริการดีมากนะเป็นไกด์ท้องถิ่นได้เลยนะ
ครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย
เก็บ ต่อได้เลยนะครับผม
เออ
The Youth Story นะฮะ
ใช่ครับ อยากมาเที่ยว
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมมีเบอร์ก็อยู่เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้หลังจากที่ไปเที่ยวทุ่งนาข้ามบันไดดูวิถีชีวิตชุมชนแล้วแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ไกด์ยุทธ จะพาเราไปเที่ยว วัดที่แบบสวยมาก อย่าอุบไว้ก่อน
วัดฟ้าเวียงอินเป็นวัดสไตล์พม่าสไตล์ไทยใหญ่
วัดฟ้าเวียงอิน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่วัดนู่นเลยชายแดนไทยพม่าเลย